ดีกับเพื่อนๆพี่น้องทุกคนด้วยนะครับผมก็คลิปนี้นะครับ ใครที่เล่นใหม่นะครับ หรือว่าอ่ายังอยากได้อาวุธที่แรงกว่าเดิมนะครับ ก็ลองมาที่ศูนย์ประลองนะครับ เสร็จแล้วก็มาที่สอนเทคนิคนะครับ มันจะแจกอาวุธให้นะครับ เมื่อเราเนี่ยอ่าเนี่ยเห็นไหม มีเคียวห้าอัน มีปืนห้าอัน มีขวานห้าอัน เมื่อเรา ผ่านตรงนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปฝึกอันแรกก่อนแล้วกันนะ เปิดแล้วนะฮะ อ่าเรากด double click กด double กด double เข้าไปนะครับ มันก็จะสอนว่ายิงยังไงอะไรยังไงนะครับ ใครที่ยัง ยังยังเดาคาดเดายังไม่ค่อยเป็นอะไรเงี้ยลองมาฝึกดูนะครับ มันก็ได้ของรางวัลนะ พอผ่านแล้วทำซ้ำไม่ได้นะฮะ เนี่ยครับมันจะบอกจุดเลยเห็นไหม ตารางที่ผมบอกเห็นป่ะ เหมือนตารางยิงมุมเก้าสิบไหมมันจะนับเลยเห็นป่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเห็นไหม อ่าเข้าใจหมดแล้วไม่ต้องถามไม่ต้องสอนเดี๋ยวยิงให้โดนเลยเดี๋ยวโชว์ให้ดูนะ โธ่ เนี่ยมันบอกให้เรายิงเป้าตรงนี้ให้ได้นะครับโดยที่ใช้ระยะ องศาสี่สิบเจ็ด หรือว่าความแรงวะเนี่ยงงๆว่ะ อืม อืมเมื่อกี้ยิงพลาดนะครับเป้าขยับมาเลยอะ เราขยับศูนย์ไม่ได้ มันให้เราอะไรวะสี่ต้องยิงสามสิบสามเหรอมันให้เรายิงสามสิบสามนะครับ นี่เป็นไงล่ะ มันจะบอกว่า คุณผู้ชมสังเกตนะครับด้านบนที่เป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบถึงยี่สิบ ก็คือจุดสีส้มที่ เป็นตัวเลขนะครับที่อยู่ในเนี่ยตารางเนี่ยสีเขียวนี่แหละก็คืออันเดียวกันแต่มันยกยกตัวอย่างให้ความแรงนะครับเห็นไหมด้านล่าง อันนั้นอ่ะอันที่สิบที่เริ่มจากสิบหก ยี่สิบสาม ยี่สิบแปด สามสิบสาม สามสิบเจ็ดนะเรียงขึ้นมานะครับก็คือความแรงในการยิงตอนเนี้ยเป้าอยู่ที่เลขสิบใช่ไหมแล้วมันบอกให้เรายิงห้าสิบสามนะครับเราก็กดไปยิงห้าสิบสามนะครับห้าสิบสามนี่ต้องเป๊ะๆนะห้าสิบสี่ก็ได้นี่เป็นไงนี่นะครับมันก็จะโดนนะครับ ต่อมามันอยู่ที่สิบสี่นะครับเห็นไหม ด้านบนด้านบนจอของผมเนี่ยมันก็จะบอกอยู่ว่าเป้าเนี่ยอยู่ที่สิบสี่นะครับสิบสี่แล้วมันให้เรายิงหกสิบสี่เห็นไหมด้านล่างความแรงนะครับมันก็บอกอยู่เห็นไหมระยะห่างกับความแรงเนี่ยมันบอกอยู่นะครับตอนนี้เราต้องยิงเท่าไหร่นะหกสิบสี่แล้วก็นี่นะครับขีดก็คือเลยหกสิบขึ้นไปก็จะเป็นหกสิบสี่นะเห็นไหม แต่ผมยิงหกสิบสามนะครับพอดีว่าคาดเดาไม่ถึงหกสิบสี่ขาดไปหนึ่งขีดนะครับแต่ว่ามันก็ยังโดนอยู่เนาะ แน่ผ่านหรือยังเนี่ยเอาต้องยิงให้ผ่านนะโอ้ตายแล้ว ไม่ได้อาวุธเลยไม่ได้อะไรเลย เอาใหม่นะฮะ เดี๋ยวผมจะทำไปถึงอันที่สองก่อนนะแล้วค่อยอัดคลิปต่อนะฮะอันนี้อันนี้เราทำแล้วนะโอเค คือหมายความว่าเราต้องยิงโดนทุกอันนะครับเราถึงจะผ่านด่านนั้นนะฮะด่านแรกนะก็คือจะได้รับของรางวัลนะถ้าไม่ผ่านก็จะไม่ได้รับนะครับ อ่านี่นะครับหน้าตาของการผ่านด่านแรกนะผมได้ขวานห้าชิ้นได้ หินอัพชั่นนะฮะแจ๋วเลยต่อไปด่านที่สองนะครับมันก็จะสอนให้เรายกมุมขึ้นนะครับ ยกมุมขึ้นอีกหลายๆแบบ อันนี้มันจะบอกว่า ตอนเนี้ย อุ้ยไม่บอกอะไรเลยเหรอไม่มีตารางวางอ๋อมันให้เราดูมุมจอด้านบนขวามือนะครับเห็นไหม มุมจอด้านบนขวามือนะครับตอนนี้ศัตรูห่างจากเรากี่ขีดอ่ะเราต้องนับตารางเอาดูนะครับเห็นไหมเหมือนยิงมุมเก้าสิบเลยนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดตอนนี้ศัตรูห่างที่เราแปดนะครับแปดองศานะครับแปดขีดอ่ะเรียกอย่างนี้แล้วกันแปดตารางอ่ะแปดตารางนะครับ แปดตารางขีดอ่ะอย่างนี้แล้วกัน เราจะต้องยิงสี่สิบนะครับในระยะมุมนี้นะครับ ปัง เป้งนี่เป็นไงเพราะมันมีมันมีบอกอยู่ด้านบนจอเห็นไหมครับ อันเลขที่เป็นสีส้มด้านบนคือเลขที่เป้าอยู่นะครับส่วนความแรงที่เราต้องยิงอยู่ด้านถัดไปนะเห็นไหม ตอนนี้เขาอยู่ที่เก้าขีดนะเราดูที่ตารางตรงขวามือบนสุดได้นะครับเพราะว่า อีกขีดเดียวก็จะเป็นสิบเห็นไหมล่ะมันมันมีเลขสิบอยู่ตรงตรงตรงตารางนะครับเพราะฉะนั้นมันง่ายมากที่เราจะนับอย่างนี้นะฮะ ตอนนี้อยู่เลขสิบเราต้องยิงสี่สิบห้านะครับก็คือเพิ่มมาอีกหน่อยห้าขีดก็เป็นตรงนี้นะครับอ้าวยิงสี่สิบสี่โดนไหมเนี่ย อู้หูถ้ายิงสี่สิบห้าคงเลยอะครับตอนนี้เอชช็อตเลยอะคุณผู้ชม โอเคนะครับต่อมาก็สามขีดสามขีดมันให้ยิงยี่สิบสามเห็นไหมด้านบนเห็นไหม มันให้ยิงยี่สิบสามนะครับแล้วจะยิงยังไงยี่สิบสามอ๋อเลยสักนิดหนึ่งนี่นะครับยี่สิบสามเป๊ะเลยนี่ เราไม่จำเป็นต้องเคลื่อนองศาครับเพราะมันตั้งให้อยู่แล้วเราแค่เล่นให้มันผ่านเพื่อเอาอาวุธแค่นั้นเองนะครับ โอ้ตอนนี้อยู่ที่เท่าไหร่สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่นับบนตารางเลยเห็นไหมครับเลยจากเลขสิบไปก็เป็นสิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่เห็นไหมเขาอยู่จุดแดงๆนั่นคือศัตรูอ่าประมาณนั้น สิบสี่ยิงห้าสิบห้านะครับ ไปโอ้โหยิงห้าสิบหกตายแล้วโดนอยู่นะฮะ แวะแต่แล้วผ่านไหมเนี่ยเรายิงโดนทุกดอกเลยคุณผู้ชมเฮ้ย เอาแล้วไม่มีให้ดูสิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้าอ๋อชนะแล้วนี่หว่า นี่นะครับได้เคียวเคียวตัวนี้สามารถไปหาได้ที่ด่านนะครับ ต่อเลยแล้วกัน อันที่สามแล้ว ต้องไปลงบอสเอานะ อันนี้มันปรับองศาไม่ได้อ๋อมากำหนดมุมองศาอ๋อโอเคโอเคโอเคเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว อันนี้เขาอยู่ที่แปดนะครับเห็นไหมลูกศรจะบอกว่า อ่าเป้าเนี่ยอยู่ที่แปดแล้วให้เรายิงสี่สิบแปดนะครับยิงความแรงอยู่ที่สี่สิบแปดนะ เราก็จัดเต็มเลยครับสี่สิบแปดก็ประมาณนี้นะครับเห็นไหมสี่สิบ แท่นยาวๆที่อยู่ตรงระหว่างที่เรายิงเห็นไหมหลอดเปอร์เซ็นต์เห็นหลอดเปอร์เซ็นต์ที่ผมยิงไหมครับ เลยมาเป็นแท่งยาวๆเป็นสี่สิบห้าเลยมาอีกสองจุดก็เป็น สี่ สิบหก สี่สิบเจ็ด อย่างเงี้ยเห็นไหม แต่ความจริงต้องมีอีกขีดหนึ่งเพราะว่ามันก็ยังโดนอยู่นะฮะ หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ยิงเท่าไหร่ สี่ยิง สามสิบสอง ก็นี่ครับ สามสิบสอง เห็นไหม เห็นเปอร์เซ็นต์ที่ผมกดยิงความแรงไหมครับเนี่ยนะครับ สามสิบสอง ก็คือนั่นแหละ เออ สามสิบสอง นะฮะ เหมือนเปอร์เซ็นต์วัดไข้เลยนะครับ ประหลอดวัดไข้อะ เออ สิบสอง นะครับ สิบสอง ต้องยิง หกสิบเอ็ด ปั๊บ นี่นะครับ ปู เป้ง อ่า เกิน เกิน ก็ต้องบอกว่าผมเป็นผู้เล่นเก่าอะนะ มันก็ค่อนข้างที่จะง่ายๆหน่อย คนที่เป็นผู้เล่นใหม่ก็อาจจะยากนะครับ เนี่ยนะฮะ ผมไม่ไม่ต้องมองก็ได้นะครับ ความจริง แต่ผมอยากจะอธิบายให้เพื่อนๆเผื่อผู้เล่นใหม่เขาได้มาดูเนาะ โอ้โห อันนี้สิบห้าเลยเหรอวะเนี่ย สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้าเลยเหรอวะ อ๋อ ผ่านแล้วนี่หว่า นึกว่าให้ยิงต่อ โอ้โห ไปอยู่ที่สิบเก้า โอเคนะครับ ผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ผ่านพ้นไปด้วยดี รับของรางวัลอย่างสวยงาม แล้วอย่าลืมไปทำภารกิจด้วยนะครับ ภารกิจทุกวันนี้นะ ได้รับของได้รับเงินตลอดเวลานะครับ ได้รับน่องไก่เอาไว้อัพสัตว์เลี้ยงนะครับผม อัพเพชรนี่เห็นไหม โอ้โห ลงทีเดียวได้เพชรขนาดนี้เลยเนี่ย สายฟรีก็ ก็อยู่ได้นะ โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ อย่าลืม มาเล่นกันเยอะๆ แล้วก็ ฝากกดติดตามให้ผมเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปให้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ อย่าลืมกดติดตาม อี พี ต่อ ต่อไปด้วยนะครับ